ใครไม่ดีงแไม่ยอมบอกเลยอะไรอะไรอะไรแขงบัตเท่ามันก็เป็นแขงบักได้นะได้นั่นแต่แต่นน่กระโดดนี้เลยอ่ะเมื่อกี้ชายเป่าหัวไมบ้างมีม่วงอะไรเราไม่ได้เคยอะไรหรอกหแบบไม่ได้คิดอะไรเลยากไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยมีคำพูดอะไรบางอย่ามคำพูดอะไรอ่ พี่ก็ได้แล้วบ๊ายบายไปแล้วไปๆๆๆๆูบ้านีบังอยากรู้นี่คือท่าอะไรไบื่ค่อยเกตบ้างครับหกกด้วยไมกันนี่ปมาปลวปนมแล้ไนะไม่รู้แลอะไรลน่ะ มันก็อตะไ้น้ำเลยมันจะพังมันนไม่สก้ว่าเลก้อนตะไร่มันแค้งละฮัแ้งค่ <ihaz violin beeping warfare> tóc lên rồi nhạc, rồi nhạc, tóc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  จับกยหนักจ ok ังเลกจลยหลยโลยหนยหนงยหนักเลยหหนัลนักเลยนนจัยนัลันงัยนเนเน